โอ้โห สวย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เข้าใจ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โอเค พี่คิงก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของพี่คิงนะ เรามาอยู่กับเกมโรม่าแห่งค่าย joker นะฮะขณะนี้เวลาอยู่ที่ตีห้านะจ๊ะ พี่คิงตื่นขึ้นมาเยี่ยวนะ แล้วพี่คิงก็มีความรู้สึกว่าพี่คิงอยากจะเล่น อยากมาหาค่าข้าวตอนเช้า แล้วก็อยากมาลอง test ช่วงเวลาดูนะครับผมว่ามันสามารถเล่นได้ไหม แล้วผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า bet ราวคราวเนี้ยผมจะอยู่ที่สี่สิบห้าเพราะผมง่วง ผมอยากเล่นไวๆ เออแต่ผมอยากลอง โอเคนะเพื่อนๆ ถ้าผิดพลาดประการใดผมขอประทานอภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็อาจจะพูด โอเค let's go ผมจะกดเองนะครับ เพื่อไม่ให้มันไหล แบบให้เพื่อนๆดูอย่างช้าๆเลย โอเค เข้าอยู่ครับ เข้าอยู่ครับหกสิบแล้ว โอ้โห จะได้ free spin ก็ไม่ให้ อ้าววาย ใจกันนะฮะ ใจกันกับวายกับองุ่นนะฮะ ได้วายมาขวดหนึ่งนะ อ้าว โอ้ย ก็อยากจะบอกเพื่อนว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ก็เพื่อนเพื่อนท่านใดที่ทำงานคือทำงานวันสุดท้ายเนาะก็เตรียมตัวพักผ่อนก็ได้นะครับ ก็วันที่สิบสี่นี้นะครับเป็นวันเลือกตั้งของทุกๆคนนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกนะ อนาคตของท่านขึ้นอยู่กับปลายปากกาของคุณนะครับ โอ้โห เข้าแต่เข้าไม่หมด ทำไมอย่างนี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ไม่ดียังไงก็ไม่รู้เนี่ย กดมานี่ตัวตัวดีนะ แต่กระจาย กระจายหมดเลยอะขอกำไรสักพันห้าเฮ้ยกำไรจบอยู่ที่ห้าร้อยผมก็พอใจแล้ว ผมไม่ได้ซีเรียสกับที่ว่าเอ้ยโหต้องได้เยอะได้แยะได้แบบซื้อบ้านหลังหนึ่งได้อ่ะ อืม เล่นสามวันซื้อบ้านหลังได้บ้าไปแล้ว อืม เอา เฮ้ย เออ สวยงาม โอ้โห ช็อตเดียวเองอะ ช็อตเดียวเอง มา เจ็ดสิบห้า องุ่น อีกสิบห้า องุ่น จอก ลงมา องุ่น แจกันกับองุ่น อ่า สวยครับ มาหน่อย มาหน่อย หน่อยอยู่ไหน มาหน่อย องุ่นมาอีกแล้ว โล่ครับ เกิดใจกัน โอ้โห เงียบกริบ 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 ขอช็อตสวยๆหน่อยเหอะ จะบอกคุณลุนช่อง โอ้โห เงียบกริบ อย่าไป ขวาน เร็ว ขอช็อตแตกช็อตหนึ่งจะไปนอนต่อละ อุ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บ พูดปุ๊บมาปั๊บ ได้เลิกนอนแล้วมั้งเนี่ย ยัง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 นอนไม่ได้ ขอทุน ขอกำไรสักพันหนึ่งอะ จะได้นอนหลับฝันดี แต่มันจะเข้าไหมเท่านั้นเนี่ย มันจะเข้าไหม มันจะเข้าให้ผมไหมแค่นั้นเนี่ย ยาวไป โอ้โห สวย เข้าวีเลย เจอกัน เอางุ่น ได้ไวน์มาขวดหนึ่ง เอาสวย ตีสปินไปปะ โอ้ย ไม่ให้อีก เออ อืม โอ้ย สวยวี โห อีกทีนึงไม่ได้ free spin อีกทีก็ไม่ได้นะ อืม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ใครมาทำอะไรข้างนอกเนี่ย เสียงดังเหลือเกิน อ่า สวยงาม เร็วเร็วเร็ว สองพันแล้วพอละ จะนอนแล้ว อันนี้ก็พี่คิงก็แค่ตื่นมาเล่นอยากเล่นเฉยๆนะฮะ ก็มาลองเล่นดูช่วงเวลานะฮะ โอ้โห ช่วงเวลาได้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 อยู่นะ ช่วงเวลานี้ มา free spin ครั้งที่หนึ่งผ่านไป ครั้งที่สอง โอ้โห สวยงาม สวยงาม เออ อย่างนี้สิ มันจะเรียกว่าเข้า free spin หน่อย เรียบร้อย ว่าวแดก เรียบร้อย อีร้อยกว่า มามามา โอ้ย สวย เอ้า สวยอีกดิ เอ้า เอ้า สวยต่อครับ งามไส้ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ไว้มาสวยๆหน่อย อะไรก็ได้มาตรงกลาง โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอเค โอเค ไปเพื่อนๆ เราไปนอนกันต่อดีกว่า ย้ำนะครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้หนูๆ และพี่ๆ น้องๆ ทำตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ